นาท้ายน้ำมีปัญหาความเค็มตกค้างอยู่ ดินเค็มเดิมนะครับ มีน้ำจืดมาไล่ดีเลย แต่ว่าพิษเค็มก็ยังอยู่ วันนี้หว่านข้าวไปแล้วครับ เสี่ยใหญ่คลองขวางนา 45 ไร่วัดไผ่โรงวัวนะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ประมาท เนื้อนาประมาณ 4-5 ไร่เราใช้ สูตรผสมเพื่อปรับปรุงดินในวันหว่านข้าวเลยนะครับ ทิ้งน้ำเสร็จเราหว่านตามด้วย ไบโอ RS1 บวกอะมิโนเม็ด RS1 นะครับ1 ต่อ 1 เลยครับ เราใช้3บวก3หว่าน 4-5 ไร่ เพื่อให้เป็นอาหารจุลินทรีย์อาหารดินอาหารหน่อ เพื่อให้ข้าวหน่อสวยต้นสวยนะครับ กับนาข้าวที่ท้ายน้ำเคยมีปัญหาประจำนะครับ ข้าวขึ้นบาง พอดินแห้งข้าวจะย่อยตาย เพื่อป้องกันการตายต้นเราใช้สูตรนี้นะครับ พี่น้องครับนี่เลย ชัดเจนนะครับ ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิต ต้องการให้เราไปแก้ปัญหาดิน แก้ปัญหาผลผลิตด้วยการตรวจวัดค่าดินค่าน้ำค่า pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ค่าความเค็มในดิน ปริมาณธาตุอาหารในดิน ค่าอินทรีย์วัตถุ แก้ปัญหาได้ด้วยสูตร ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิต ติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางนะครับ ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิต มีคำตอบให้ทุกปัญหาดินครับ